สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอาจารย์วชิระพลบุญนะครับจากสำนักวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ
ผมอาจารย์สรุตนันท์โสภนิกจากสำนักวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเช่นกันครับ
ครับนะครับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับก็มีความยินดีนะครับที่จะพูดถึงเรื่องของการสร้างแบรนด์สินค้านะครับให้โดดเด่นตอบโจทย์ลูกค้ายุคใหม่นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเน้นในเรื่องของการพูดที่เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตรกรนะครับเกษตรกรรมสินค้าเกษตรต่างๆรวมถึงชากาแฟต่างๆด้วยนะครับเข้าเรื่องดีกว่านะครับอาจารย์สรุตนันท์ครับ
ครับ
แบรนด์คืออะไรครับปูพื้นฐาน
แบรนด์เนี่ยนะครับถ้าแปลตรงตัวในภาษาไทยเนี่ยนะครับแล้วก็คือว่าแปลว่าตราสินค้านะครับแต่ตราสินค้านี้เนี่ยก็มีองค์ประกอบหลากหลายอย่างนะครับเราจะชอบคิดเข้าใจคลาดเคลื่อนไปเล็กน้อยว่าแบรนด์เป็นเฉพาะการสร้างโลโก้นะครับโลโก้ก็มีความสำคัญมากครับเพราะว่าเป็นการบอกอัตลักษณ์ของแบรนด์นะครับเป็นการเลือกชื่อนะครับสีสันที่ใช้บอกประเภทของ
ครับ
สินค้านะครับบอกว่าที่มาของสินค้ามาจากที่ไหนอย่างไรเบื้องต้นนะครับมันก็สำคัญครับ
ครับผม
แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับแบรนด์สามารถเป็นได้ทั้งเพลงนะครับเป็นได้ทั้ง
ครับ
jingle นะครับเป็นได้ทั้งสี
ครับ
เป็นได้ทั้งยูนิฟอร์มนะครับเป็นได้ทั้งสโลแกนเป็นได้แม้แต่กระทั่งกลิ่นครับที่ซึ่งโรงแรมนะครับหรือบริษัทรถนี่นะก็มีการควบคุมกลิ่นของหนังอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เราไม่ได้คาดคิดเลยว่ามันเป็นเรื่องของแบรนด์ด้วยนะครับ
อืม ครับผมโอเคก็คือสรุปได้ว่าแบรนด์เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้นะครับเป็นทั้งโลโก้โอเคอันนี้แน่นอนทุกแบรนด์ควรต้องมีแต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของกลิ่นสี
ใช่ครับ
สโลแกนนะครับรวมไปถึงสิ่งต่างๆที่อาจจะทำให้คนที่เป็นลูกค้าทั่วไปเนี่ยเห็นสีเนี้ยต้องนึกถึงแบรนด์แบรนด์นี้เห็นได้กลิ่นกลิ่นนี้ต้องนึกถึงแบรนด์แบรนด์นี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
แบรนด์เป็นบุคคลก็ได้ด้วยครับอย่างเช่น
อ๋อครับยังไงครับ
โอปอครับสบู่ของคุณโอปอนะครับก็เป็นการใช้เซเลบริตี้อะครับคือหมายความว่าแบรนด์ไม่ใช่เป็นลักษณะชื่อที่กำหนดขึ้นหรือสมมุติขึ้นนะครับแบบไอศครีมฮาเกนดาสนะครับหรือว่า
ครับผม
FedEx นี้นะครับแต่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่เป็นบุคคลก็ได้เช่นกันครับ
ครับผมแล้วอันนี้ขอถามต่อนิดหนึ่งถ้าสมมติว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นบุคคลเนี่ยแล้ว โอเคบุคคลเนี่ยมันก็ มีลักโลภโกรธหลงมีทำนู่นทำนี่นะครับถ้าบุคคลคนนั้นเนี่ยทำไม่ดีมันจะส่งถึงแบรนด์ใช่ไหมครับ
อันนี้แหละครับเป็นข้อเสียที่สำคัญที่สุดของการใช้แบรนด์ที่เป็นบุคคลนะครับ
ครับ
โดยมากแล้วถ้าเป็นดารานะครับเขาจะต้องจับเซ็นสัญญาเลยครับว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีการทำเรื่องที่เป็น
อืม
scandal นะครับเรื่องอื้อฉาวนะครับเหมือนกับว่าคุณละเมิดสัญญาก็จะต้องเสียค่าปรับนะครับหรือว่า
อ๋อครับ
เจ้าของแบรนด์เนี่ยไม่จ่ายค่าตอบแทนให้เพราะฉะนั้นการคุยเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของการใช้บุคคลนี้สำคัญมากนะครับบางทีการตกลงเนี่ยง่ายแต่ว่าตอบรับว่าเราดีนะครับแต่ทุกคนย่อมมีมุมที่ทั้งดีและไม่ดีนะครับแล้วก็
ครับผม
เรื่องบางเรื่องที่แบรนด์ที่เป็นบุคคลเนี่ยคิดว่าเขาทำดีเช่นเขาทำบุญนะครับแต่ว่า การรับรู้ของผู้ชมเนี่ยบางครั้งก็อาจเป็นลบครับอาจจะเอาสิ่งที่เราคิดว่าเป็นบวกเนี่ยไปพูดต่อในแง่ลบนะครับแต่แบรนด์บางแบรนด์ก็ไปอีก
อืม อ๋อ
step หนึ่งครับเขาก็ยินดีที่จะให้ถูกคอมเมนต์แบบลบแบบนั้นเพราะว่าอาจจะสร้างฐานลูกค้าที่มั่นคงก็ได้ครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องจิตวิทยาการใช้แบรนด์นะครับที่ก็มีความน่าสนใจซับซ้อนพอสมควรครับ
อืม ครับผม ทราบไปเบื้องต้นแล้วแหละว่าแบรนด์มันสามารถเป็นอะไรก็ได้เป็นบุคคลก็ได้นะครับแต่อยากจะถามอาจารย์สรุตลันครับว่าแบรนด์นะครับมันสำคัญกับธุรกิจยังไงบ้างครับ
แบรนด์นะครับเป็นสิ่งที่สามารถจะสร้างมูลค่านะครับได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้านี้เนี่ยทราบว่าแบรนด์ของเรานี้เนี่ยแตกต่างกับคู่แข่งอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
แบรนด์บางแบรนด์อย่างเช่นในสไลด์นะครับ Mercedes-Benz อย่างนี้เนี่ยก็รักษาอัตลักษณ์รถตาดาวใช่ไหมครับทุกคนทั่วโลกจดจำตรานี้ได้นะครับแล้วก็รักษาอัตลักษณ์ของรถได้เป็นระยะเวลาหลายสิบปีหรือถึงกับเป็น100ปีนะครับจะได้ไม่ต้องสร้างอัตลักษณ์ตัวตนใหม่ทำให้การรับรู้ของคนนี้เนี่ยข้าม
ครับ
generation กันได้เลยนะครับหรือแบรนด์ที่บอกคุณลักษณะว่านี่เป็นของของประเทศไทยนะครับเช่นของฝากจากประเทศไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะนึกถึงแบรนด์นารยาเป็นกระเป๋าผ้าของคนไทยนะครับที่ราคาถูกนะครับมีดีไซน์ที่สวยงามจุของใช้สำหรับไปช้อปปิ้งเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับหรือว่าปุ๋ยนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรชอบมีแบรนด์ที่เรียบง่ายเข้าใจง่ายนะครับบางครั้งตลกใช้สีที่ค่อนข้างจะจัดนะครับจดจำได้ง่ายนะครับหรือแบรนด์บางแบรนด์เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากเครื่องดื่มนะครับอย่างเช่นบุญรอด
ครับผม ครับผม
นะครับก็คือว่าเบียร์ตาสิงห์นะครับแต่ว่าเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าบริษัทบุญรอดไม่ได้มีแต่เฉพาะเบียร์อย่างเดียวมีทั้งสนามกอล์ฟนะครับมีทั้งร้านอาหารมีทั้งอีเวนต์นะครับการจัดอีเวนต์เป็นคอนเสิร์ตงานบอลลูนนะครับเพราะฉะนั้นแบรนด์ก็สามารถที่จะใช้อัตลักษณ์อันเดียวกันหรือคล้ายคลึงกันนี้เนี่ยไปเป็นร่มใหญ่ที่ซึ่งสร้างอัตลักษณ์ให้กับสายผลิตภัณฑ์หรือบริการอื่นๆขยายรายได้ต่อไปได้ครับและก็มีหน้าที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันครับ
บริษัทหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมีสินค้าหลาย Product ก็ได้แล้วแบรนด์เขาอาจจะมีหลายแบรนด์ก็ได้แต่ควรจะไปในทางเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับบางแบรนด์มีใช้ชื่อผลิตภัณฑ์และบริการเดียวกันนะครับเป็นเครือเดียวกันนะครับเช่นอาจจะสิงห์นะครับหรือว่าโรงแรมหลายเครือแต่บางบริษัทนะครับเช่นบริษัท Minor อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ใช้แบรนด์ที่มีความแตกต่างกันนะครับจุดประสงค์ก็มีความแตกต่างกันว่าถ้าคุณใช้แบรนด์ที่แตกต่างกันนี้เนี่ยก็ทำให้แบรนด์นี้เป็นอิสรภาพซึ่งต่อกันและกันนะครับเมื่อแบรนด์หนึ่งประสบความสำเร็จหรือแบรนด์หนึ่งประสบความล้มเหลวนี่เนี่ยก็เป็นการกระจายความเสี่ยงว่าจะได้ไม่ทำให้ชื่อเสียงของแบรนด์เดียวกันนี้เนี่ยเสื่อมเสียครับผม
ครับ งั้นเราพูดถึงเรื่องแบรนด์ไปก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับอยากมาพูดถึงตัวที่รับรู้แบรนด์คนที่รับรู้แบรนด์นะครับซึ่งก็คือลูกค้านั่นเองนะครับอยากจะถามอาจารย์ครับว่า ลูกค้ายุคเก่านะครับกับลูกค้ายุคใหม่นะครับในมุมมองของอาจารย์นะครับเดี๋ยวมีมุมมองของผมด้วยนะครับในมุมมองของอาจารย์อยากฟังของอาจารย์ก่อนว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับผมดังนั้นผมก็ยินดีมากนะครับที่จะเป็นเสียงกระบอกเสียงของกลุ่มลูกค้ารุ่นเก่านะครับ <laughs> ในที่นี้นะครับก็ลูกค้ารุ่นเก่านะครับเอาเป็นว่าอายุสัก
ครับ
40 ปีขึ้นไปนะครับเป็นครึ่งบนของประชากรไทยเพราะประชากรไทยอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 นะครับ ก็ในสมัยก่อนนี้เนี่ยประเทศไทยก็มีแบรนด์ไม่มากนักนะครับแล้วก็คนเนี่ยมีความภักดีต่อแบรนด์ค่อนข้างจะสูงมากเพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขาเลือกใช้อะไรนี้เนี่ยมันก็คือชีวิตของเขาเลยและมีความยึดถือต่อกันมากบอกลูกบอกหลานในครอบครัวว่าบ้านเราจะต้องใช้แบรนด์นี้นะครับแล้วก็พฤติกรรมของคนรุ่นเก่านี้เนี่ยก็คือว่าจะเชื่อนะครับในสิ่งที่เจ้าของธุรกิจบอกว่าดีนะครับเพราะว่ามันมีวิธีการสื่อสารค่อนข้างจำกัดครับคือค่อนข้างจะ
ครับ ครับ ครับ
one way คนรุ่นเก่าก็คืออ่านหนังสือพิมพ์นะครับดูโทรทัศน์อ่านนิตยสารเยอะมากนะครับอ่านหนังสืออ่านนิตยสารเยอะมากดูทีวีเยอะมากนะครับแล้วก็สารที่ได้รับจากแต่ละแบรนด์นี่เนี่ยมีความสามัคคีกันมากสมมุติว่าคุณถามคนกรุงเทพคนเชียงใหม่เชียงรายคนอุบลนะครับหรือว่าคนนราธิวาสในสมัยก่อนนี้เนี่ยทุกคนก็จะมีการรับรู้ที่คล้ายๆกันว่าแบรนด์แบรนด์นี้แปลว่าอะไรนะครับโดยเฉพาะแบรนด์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของประเทศนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับก็จะไม่ค่อยที่จะย้ายค่ายครับก็คือว่าจะยึดมั่นกับแบรนด์ที่ใช้เป็นอย่างมากนะครับอาจจะไม่เปลี่ยนแบรนด์นั้นทั้งชีวิตเลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีศักดิ์ศรีมีอัตตาตัวตนที่ผูกอยู่กับแบรนด์ตัวนั้นค่อนข้างจะมากแล้วก็เชื่อมั่นว่าแบรนด์ที่ตัวเองชอบนั้นน่ะมันแสดงถึงมาตรฐานของคุณภาพในระดับที่ตัวเองเลือกแล้ว
งั้นผมขอพูดถึงเรื่องยุค
ครับว่าคนวัยรุ่นเขาว่ายังไงกันบ้างครับ
ยุคใหม่ ครับผมคืออันนี้ผมขอเกริ่นก่อนละกันว่าคือยกผมเนี่ยก็โตมากับโซเชียลมีเดียเนาะรู้สึกว่าจะมี Facebook ใช้ตั้งแต่อยู่ม.6 มั้งนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ผ่านมาประมาณ10กว่าปีแล้วที่ใช้ Facebook ครั้งแรกนะครับคราวนี้เนี่ยคือด้วยความที่โซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อคนใน gen หลังๆมามากขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ยสิ่งต่างๆที่เราเคยเชื่อแบรนด์นะครับว่าแบรนด์พูดอย่างนี้ว่าสินค้านี้ดีสินค้านี้สวยนะครับเราจะไม่ได้เชื่อในทันทีนะครับแต่เราจะไปเชื่อเพื่อนมากขึ้นเชื่อเพื่อนใน Facebook เชื่อเพื่อนใน มีเดียต่างๆที่เราใช้นะครับว่ามันดีจริงไหมคนใช้จริงเขาเป็นยังไงนะครับเป็นเหตุผลมาจากที่ว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีข้อมูลที่ครบแล้วก็พร้อมแล้วก็รอบด้านมากกว่าที่เราจะรับจากแบรนด์ทางเดียวนะครับผมอีกประเด็นสำคัญนะครับนี่ก็คือ Facebook นะครับหรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับมันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ของเขาเรียกว่าไฟลามทุ่งนะครับอะไรที่มันดีนะครับบอกต่อกระจายกันเร็วมากส่วนอะไรที่มันแย่นะครับแป๊บเดียวก็
ยิ่งบอก <laughs> ยิ่งบอกต่อเร็วกว่าใช่ไหมครับข่าวร้ายไปเร็วกว่านะครับบางครั้งข่าวร้ายอาจจะไม่เป็นจริง100%แต่ว่าไปแล้วข่าวร้ายไปแล้ว
<laughs> ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ไปแล้วแล้วคนก็พร้อมเชื่อเพราะว่า
พร้อมเชื่อข่าวร้ายนะครับเป็นธรรมชาติของมนุษย์
ใช่ครับเพราะว่า ครับผมเพราะว่าเรื่องดราม่านี่เรามักจะชอบมากกว่า
ครับ ครับเราชอบเป็นนักสืบนะครับเราคิดว่าเรารู้ความจริงเราคิดนะครับแต่บางทีเราก็ไม่ใช่แต่เราชอบ
<laughs> ครับผม
มีปฏิสัมพันธ์ทางโซเชียลกับคนใช่ไหมครับคนรุ่นใหม่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นนะครับลูกค้ายุคใหม่ผมอาจจะสรุปได้ว่าเรานะครับอาจจะ รับรู้นะครับ ข้อมูลนะครับจากสื่อต่างๆมากกว่าที่จะเชื่อแบรนด์โดยตรงนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดที่อาจจะแบ่งได้ชัดมากขึ้นนะครับแต่ว่า อยากจะถามอาจารย์สรุตนันท์ครับว่าด้วยความที่อาจารย์ที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าลูกค้ายุคเก่าถ้าเขาเชื่อแบรนด์แบรนด์หนึ่งไปแล้วเนี่ยเขาจะใช้ไปตลอดใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้ามายุคตรงเนี้ยนะครับยุคตอนนี้นะครับเราจะเปลี่ยนลูกค้ายุคเก่าอย่างนั้นให้เปิดใจกับแบรนด์แบรนด์ใหม่ยังไงได้บ้างครับ
โอ้ลูกค้ายุคนั้นก็เปิดใจนะครับจริงๆแล้วใครจะบอกว่าคนแก่เดี๋ยวนี้ใช้โซเชียลมีเดียไม่เป็นเนี่ยโอ้โหคงจะต้องไปนัดพบคนแก่ใหม่ <laughs> นะครับอ๋อคุณปู่ย่าตายายสมัยนี้ใช้ไลน์กันเข้มข้นมากนะครับใช้ไลน์เพื่อชำระประวัติศาสตร์ที่เคยมีในหลายสิบปีก่อนคนยุคเก่าในสมัยนี้ปรับตัวครับอย่างช้าๆแต่ทีนี้ว่าอาจจะมีข้อจำกัดทางด้านสายตานะครับแล้วก็มือถือเนี่ยมีขนาดเล็กเขาอาจจะต้องขยับมาเป็น
ครับผม อืม
iPad นะครับแล้วก็เขาอาจจะไม่รู้จัก keyword อาจจะเป็นสแลงหรือเป็น jargon ของวัยรุ่นนะครับหรือศัพท์แสงทางเทคนิคเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะครับแต่อย่าลืมนะครับคนแก่หลายคนเป็นคนที่มีกำลังซื้อนะครับมีบำนาญนะครับมีเงินเก็บนะครับแล้วก็ถ้าเขาเข้าถึงได้นะครับอย่างเช่นโปรโมชั่นแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ถ้าเข้าถึงใจคนแก่นะครับเช่นโปรโมชั่นที่ผนวกกับเรื่องของการรักษาพยาบาลสินค้าทางสุขภาพเช่นรองเท้าสุขภาพนะครับแว่นตาหรือว่าแพ็กเกจการตรวจสุขภาพนะครับหรือว่าเมนูอาหารร้าน
ครับผม อ๋อครับโอเค <laughs>
Fine Dining ที่เป็นเรื่องของอาหารที่ clean นะครับสำหรับคนเป็นโรคเบาหวานหัวใจนะครับก็ได้เช่นกันผมว่าทั้ง2 gen ต้องปรับตัวซึ่งเข้าหากันและกันนะครับแล้วก็ความเป็นคนแก่ที่เคยยึดติดกับกระบวนการการบริการที่มากๆนะครับต้องคลานเข่าเข้ามาบริการอะไรนี้เนี่ยก็จะต้องปรับตัวเรียนรู้ครับว่าแพลตฟอร์มทางดิจิทัลนี้เนี่ยมันมีลักษณะการบริการที่แตกต่างกันออกไปนะครับเช่นว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้สามารถที่จะจองงานบริการล่วงหน้าได้มากนะครับเช่นคุณสั่งอาหารล่วงหน้าได้หลายวันเลือกเมนูได้เลยนะครับไม่ต้องไปที่ร้านอาหารแล้วก็เมื่อพร้อมก็ book แล้วก็ทำการชำระเงินด้วย QR code ด้วยอะไรตามแต่ที่ซึ่งคนสูงอายุเนี่ยก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าถ้าโปรโมชั่นมาถูกใจตรงประเด็นนี้เนี่ยคนทุก generation สามารถปรับตัวได้ครับเมื่อเขาได้เห็นผลประโยชน์ที่ชัดเจนนะครับแต่ว่า format ต้องเหมาะสมกับการอ่านของวัยของแต่ละคนด้วยครับ
อืม ส่วนของผมนะครับถ้าสมมติว่าจะเปลี่ยนใจจากสิ่งที่เราเคยใช้นะครับเปลี่ยนมาอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ไม่รู้นะว่าคนอื่นอาจจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมนะครับโปรโมชั่นเรื่องราคานะครับ <laughs> แบรนด์ loyalty ต่ำมากนะครับถ้าอันไหนถูกกว่าก็พร้อมที่จะเปลี่ยนได้ทันทีนะครับผม
เรื่องราคา นะครับ ครับ ราคาสำคัญเพราะว่าคนสมัยนี้เปรียบเทียบราคากันได้ง่ายกว่าสมัยเก่ามากนะครับสมัยเก่าสมมุติว่าจะต้องเปรียบเทียบราคาอะไรดีครับไปตลาดพาหุรัตน์อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องไปเดินตามร้านผ้าใช่ไหมครับหรือร้านอาหารจีนที่เยาวราชต้องเดินไปต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงปัจจุบันนี้ก็คือกดคลิกขึ้นมาก็หน้าจอของเราก็บอกแล้วว่า
อืมครับ อืม
ราคาเป็นระดับไหนนะครับอย่างสายการบินก็เหมือนกันสมัยก่อนต้องไปออฟฟิศ
ครับผม ครับ
สายการบินที่โกโก้นะครับสำนักงานใหญ่อยู่ในเมือง
ครับ
ปัจจุบันอยู่ที่ไหนอยู่บนดอยยังหาราคาของตั๋วเครื่องบินที่ถูกนะครับและก็มีเวลาที่ดีได้ภายในไม่กี่นาทีนะครับ
ครับผม
ผมเห็นตัวอย่างแบรนด์ที่ปรับตัวนะครับเป็นแบรนด์เก่ามากนะครับคืออย่างเช่นโรงแรมดุสิตธานีก็ปรับตัวจากเป็นแบรนด์โรงแรมที่มีการบริการ full service นะครับสมัยก่อนจัดอีเวนต์เป็นประกวดนางสาวไทยนะครับถ่ายทอดทีวีนะครับแล้วก็สร้างนวัตกรรมอาหารแบบสมัยโบราณคือเป็น
อืมอืมอืมครับผม
fusion food ระหว่างอาหารไทยกับอาหารจีนครับคือเป็นเมนูแกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับแต่ปัจจุบันโรงแรมก็ ขยายการบริการเป็นแบบ smart hotel นะครับชื่อโรงแรมอาศัยที่เยาวราชแบบนี้นะครับก็เป็นโรงแรมที่ใช้บุคลากรน้อยนะครับแล้วก็ใช้การจ่ายเงินการจองห้องนี้เนี่ยเกือบจะไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเลยนะครับใช้การสแกนแอปทุกสิ่งทุกอย่างเข้าห้องนะครับก็เป็นการปรับตัวของแบรนด์เก่าตลอดไปจนถึงการขยายตัวจากโรงแรมนะครับไปเป็นสถาบันการศึกษาสำหรับคนที่จะต้องทำงานในธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับสร้างหลักสูตรเชฟนะครับหลักสูตรผู้จัดการการโรงแรมเนี่ยแหละครับคือแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เก่าแต่ว่าคิดกว้างและมีพัฒนาการที่ดีเยี่ยมนะครับในการปรับตัวให้มามีฐานลูกค้าคนกลุ่มรุ่นใหม่เพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ ครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องของที่มันลงลึกไปถึงเป็นเรื่องของการเกษตรกรรมแล้วกันดีกว่านะครับ
ครับ
อยากจะถามอาจารย์สรุตนันท์ครับว่าธุรกิจบ้านๆอย่างเช่นอาหารหรือว่าเครื่องดื่มหรือว่าเป็นผลไม้เป็นผักเป็นอะไรต่างๆนะครับที่มีเหมือนกันทั่วๆไปนะครับในตลาดนะครับเราจะสามารถสร้างแบรนด์ของสินค้าเหล่านี้ได้ยังไงบ้างครับให้มันโดดเด่นกว่าคู่แข่งในตลาด
ก็มาจากหัวข้อเมื่อกี้ที่เราพูดถึงนะครับเราต้องทำความเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าก่อนว่าเขาต้องการอะไรนะครับสินค้าเกษตรเป็นสินค้าจำเป็นในชีวิตใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีข้อจำกัดในการรับรู้ของลูกค้าบางประการนะครับว่ามันจะหน้าตาคล้ายๆกันหรือเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีอายุนะครับ shelf life ค่อนข้างจะสั้นเน่าเสียได้นะครับแล้วก็มีกระบวนการแปรรูปที่ต้องระมัดระวังทางด้านคุณภาพอนามัยเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าในสิ่งนี้เนี่ยก็สร้างคุณค่าให้กับสินค้าได้มากเช่นกันเพราะว่าคนทุกคนก็อยากจะรับประทานบริโภคของสดใช่ไหมครับแต่ในเรื่องของการสร้างแบรนด์นี้เนี่ยสินค้าเกษตรก็จะต้องศึกษาคู่แข่งก่อนครับว่าคู่แข่งในตลาดของเรานี้เนี่ยมีการสร้างแบรนด์ไปในทิศทางใดบ้างเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่สร้างแบรนด์ซ้ำกันนะครับแล้วก็แตกต่างอย่างมีจุดประสงค์ที่ดีนะครับมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ตรงจุดกับลูกค้าเนี่ยต้องการจะซื้อนะครับอย่างในสไลด์นี้เนี่ยผมก็ยกตัวอย่างเป็นผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งครับน้ำผึ้งนะครับจากประเทศไหนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศร้อนประเทศหนาวก็ลูกค้ารับรู้ได้น้อยใช่ไหมครับว่ามันแตกต่างกัน
ครับ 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 ครับผม
มันมีสีเหมือนกันนะครับคือสีทองทองรสชาติหวานหวานเหนียวเหนียวนะครับการบริโภคก็คือว่าเอามาทานนะครับอาจจะผสมกับนมผสมกับอาหารประเภทอื่นนะครับบางคนก็ใช้มาเป็นสกินแคร์นะครับแต่คุณจะเห็นได้ว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์นี้เนี่ยก็ทำให้มันแตกต่างกันเริ่มตั้งแต่จุดประสงค์การใช้ครับเช่นน้ำผึ้งบางยี่ห้อเป็นน้ำผึ้งที่ใช้บริโภคเองนะครับน้ำผึ้งบางยี่ห้อเป็นน้ำผึ้งที่เอาไว้รับประทานร่วมกับสิ่งอื่นนะครับน้ำผึ้งบางยี่ห้อก็หันมาเป็นทำเป็นสินค้าฝากนะครับ
ครับ
บางยี่ห้อก็แปรรูปไปเป็นเครื่องดื่มประเภทอื่นเช่นเป็นไซเดอร์นะครับเป็นน้ำผึ้งหมักนะครับก็มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวก็เก๋ไปอีกแบบนะครับ packaging และก็การถ่ายทำโซเชียลมีเดียนะครับโอกาสที่จะมอบให้นี่ก็สำคัญมากที่แบรนด์เนี่ยจะต้องสร้างอัตลักษณ์ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจนะครับว่าเขาจะซื้อไปแล้วเอาไปทำอะไรบางทีเป็นทั้งคุณค่าทั้งในเรื่องของการบริโภคและก็เรื่องของคุณค่าทางจิตใจนะครับเช่นการซื้อของฝากก็ต้องเป็นของที่มีมูลค่าทางวัฒนธรรมด้วยเป็นของดีมีค่ามอบให้กับญาติผู้ใหญ่มอบให้กับเจ้านายมอบให้กับลูกค้าเราต้องเอาของดีไปมอบอย่างเงี้ยครับโหลน้ำผึ้งก็มีรูปผึ้งมีแพคเกจจิ้งที่สวยงามมากนะครับเหมือนกับว่า
ครับผม
มีผึ้งเป็นร้อยๆตัวมาตอมก็จะดูน่ารักขึ้นอะไรขึ้นครับ
อยากจะถามอาจารย์สรุตนันท์ครับว่านอกเหนือจากการที่เราจะสร้างความโดดเด่นในเรื่องของฟังก์ชันการใช้นะครับรวมถึง packaging รวมถึงคุณค่าทางจิตใจทาง product ต่างๆนะครับ มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าเราจะสามารถสร้างความแตกต่างในเรื่องของ storytelling ของสินค้าตัวนั้น
Storytelling นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างนะครับ
ครับ
สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากนะครับ แต่ว่า step แรกครับมันจะต้องเป็นเรื่องที่มีความเป็นจริงก่อนนะครับมันจะต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชุมชนนั้นจริงๆนะครับ
ครับผม
เป็นทรัพยากรที่มีอยู่จริง อาจจะเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับ หรือเป็นบุคลากร
ครับ
ในสถานที่นั้นนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วจึงจะไปไฮไลท์นะครับ แล้วก็สร้างเรื่องราวอะไรต่างๆ เพื่อการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมแบรนด์นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีคำถามว่าทำไมต้องเป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่เป็นนิยายกุขึ้นมาไม่ได้เหรอครับอะไรเงี้ยนะครับ คุณกุขึ้นมาได้ครับ อาจจะไม่ได้ถึงกับผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่ากระบวนการการตรวจสอบความจริงนะครับ หรือว่าการเช็ค brand authenticity ของลูกค้าปัจจุบันนี้เนี่ย มีระดับสูงมากนะครับ ลูกค้าก็จะเดินทางเข้าไปนะครับ เอามือถือเอยอะไรเอยเข้าไปตรวจสอบทำตัวเป็นนักสืบนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรื่องนั้นนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จริง ลูกค้าก็จะเอาไปบอกต่อกันว่าเรื่องนี้จริงนะครับ
ครับ
ก็จะส่งเสริมข่าวดีอย่างที่บอกนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่จริงเป็นเรื่องโกหกนะครับ ก็พร้อมจะมีคนถล่มแบรนด์คุณได้นะครับในทุกวินาที
ครับผม
แล้วก็บางทีอาจจะต่อว่าต่อขานเกินจริงด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องนะครับมีความโปร่งใสในเรื่องความเป็นจริงก่อนนะครับผมแนะนำให้ใช้ข้อมูลทางสถิติ
ครับ
ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับ หรือว่ามีประจักษ์พยานที่หนักแน่นมากๆนะครับ มีรูปถ่ายทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริง เอาไว้สร้าง story ของเราครับ ให้มีความน่าสนใจ อาจจะเป็นเรื่องราวที่ซาบซึ้งตลกหรือโรแมนติกก็ได้ครับ
อันนี้มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับก็คือเราทุกคนนะครับตอนนี้ก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในโลกของเรานะครับอย่างเช่นเรื่องของโควิด -19 นะครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อต้นปีที่แล้วต้นปีนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ซึ่งสร้างความไม่แน่นอนในชีวิตให้กับคนหลายๆคนมากๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะครับบางคนตกงานบางคนโดน ธนาคารฟ้องล้มละลายอย่างนี้นะครับแบรนด์ของเรานะครับในฐานะที่เป็นแบรนด์เรื่องของการสินค้าเกษตรนะครับรวมไปถึงสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภคนะครับ จะปรับตัวกับความไม่แน่นอนตรงนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
การระบาดของโรคโควิด -19 นี้นะครับก็เป็นผลกระทบครั้งใหญ่นะครับที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่มันก็มีโอกาสในวิกฤตครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือว่าในฐานะที่ประชากรทั่วโลกเนี่ยมีรายได้ลดลงนะครับ บางคนนี้เนี่ยสูญเสียงานด้วยซ้ำนะครับทำให้แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่เป็นความจำเป็นของชีวิตนะครับ เป็นแบรนด์เพื่อสุขภาพนะครับที่เกี่ยวข้องกับอนามัยที่ซึ่งสามารถที่จะปกป้องความปลอดภัยทางอนามัยของลูกค้าได้นี้เนี่ยนะครับ ก็จะได้รับความนิยมสูงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์แบบเช่น เจลล้างมือเจลแอลกอฮอล์หน้ากากขายดีมากนะครับ
ครับ ครับผม
หลายยี่ห้อนะครับ เช่นยี่ห้อเสื้อผ้าหลายตัวก็หันมาทำหน้ากากที่มีดีไซน์ที่เก๋ไก๋นะครับ ใช้ได้ดีดูสุภาพสวยงาม แม้กระทั่งบางแบรนด์นี่เปรี้ยวเลยนะครับ มีของประดับเยอะแยะนะครับ มีสายคาดที่สวยงามนะครับ
ครับ
ก็ แล้วก็สินค้าที่เป็นสิ่งจำเป็นนะครับเป็นสิ่งทานที่ผู้บริโภคให้ความนิยมมากและก็ซื้อจริงมากนะครับเพราะเขารู้สึกว่าเขาต้องรัดเข็มขัดนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่จำเป็นอะไรที่
ครับ
เช่นอาหารเนี่ยนะครับไม่ต้องมีความเป็นอยู่เพื่อความหรูหราหรือว่าไปอวดใครนะครับสินค้า luxury ได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวงจากการแพร่ระบาดของโรคนี้นะครับการท่องเที่ยวนะครับการใช้ชีวิตที่ฟุ้งเฟ้อนะครับอะไรที่เว่อร์เวอร์นะครับก็เป็นสิ่งที่คนหลีกเลี่ยงจะทำเพราะว่าออกไปข้างนอกก็ไม่ได้นะครับอีกอย่างก็คือว่าจุดประสงค์ในการอวดคนอื่นในรอบๆตัวเนี่ยสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวมันเป็นอะไรที่ไม่
ครับผม
make sense แล้วนะครับคุณจะต้องรักษาชีวิตให้ปลอดภัย
ครับ
นะครับดูมีอนามัยที่ดีนะครับและสินค้าที่อุปโภคบริโภคนะครับเช่นไอศครีมครับไอศครีมที่ขายตามร้านนี่เนี่ยมียอดขายที่ตกลงไปนะครับเพราะว่าคนไม่ค่อยนั่งทานที่ในร้านแต่ว่ายอดขายของไอศครีมที่เป็นไอศครีมกล่องที่ทานที่บ้านหรือที่ทำงานเนี่ยมียอดขายสูงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าฉะนั้นคนก็จะกินอยู่ที่บ้านนะครับก็จะกินหรือว่ากินกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานมากขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
แบรนด์สามารถที่จะปรับตัวได้ครับทุกคนมีทางออกนะครับถ้าสมมุติว่ามีบริบทของสังคมและเศรษฐกิจที่ถูกต้องครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ต้องการจะพัฒนาแบรนด์ของตัวเองให้รับมือพลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับ
ครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับก็ถือว่าได้พูดนะครับในเรื่องของแบรนด์การสร้างแบรนด์ต่างๆนะครับรวมไปถึงการยกตัวอย่างของสินค้าเกษตรไปด้วยนะครับก็หวังว่านะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับจะได้นำข้อมูลตรงนี้นะครับไปปรับใช้ให้เข้ากับแบรนด์ของตัวเองได้นะครับวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ